คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ จันทร์แจ่ม เจ้มจ้นกลับมาพบกับเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านะ อย่ารอช้าจ้า เสียตังค์แล้วก็ลุยกันเลยค่ะ วันนี้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการวิ่งรถในวันนี้ วันนี้เท่าที่จันเห็นก็เป็นสีแดงมากๆนะคะ แล้วก็ตอนที่ดูประมาณช่วงเย็นๆก็อยู่ประมาณสิบกว่าๆนะคะ ต่อหนึ่งเหรียญ CCAR นั่นเอง รอบนี้ขอไม่มากนะจ๊ะ อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามยังคงอยู่ ขอแค่นั้นเลย สำหรับวันนี้ก็มีความคาดหวังพอสมควรนะคะ ว่าเราจะได้อะไรที่มันดีๆ แล้วก็พาให้เราเนี่ยเก็บสะสมเหรียญนะคะ ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นเครื่องบินนั่นเอง อย่าเพิ่งเบื่อจันไปนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็คือทำตัวเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์นะคะ วิ่งรถเก็บเงิน วิ่งรถเก็บเงินนะคะ อย่างที่แจ้งไว้ว่าประมาณ สอง อาทิตย์น่าจะทำการคืนทุน รถคันที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และทำการเก็บในส่วนที่เหลือค่ะ แต่ว่าจันเนี่ยก็เห็นราคาของเหรียญ ซี แพน แล้วนะคะ หรือว่า ซี พี เอ เอ็น นั่นเองก็คือเหรียญของเครื่องบินนะคะ ถึงกับกุมขมับอยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำการแจ้งนะคะว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างสำหรับตัวเครื่องบินนะคะ บอกเลยว่าเตรียมงบไว้ค่ะทุกคนค่ะ เตรียมงบไว้ แต่ใครที่จะเลือกเข้าไปก่อนก็มีวิธีอย่างที่เพื่อนๆหลายคนเห็นกันแล้วนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวจันจะเล่าให้ฟังโดยแบบย่อๆชัดเจนนะคะ จันเองก็ได้รับข้อมูลมาเหมือนกันนะคะ โดยที่แปลงข้อมูลให้เป็นภาษาที่จันจะเข้าใจได้นะคะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็จะทำการแปลงสารมาให้เพื่อนนะคะ ได้เข้าใจกันนะคะ อันนี้จันก็ได้ผู้รู้นะคะ อธิบายให้จันเข้าใจแบบง่ายๆ เป็นภาษาคนไม่รู้ได้เข้าใจกันนะคะ ที่สองนะจ๊ะ เหรียญ สองร้อย CCAR นะคะ ที่ทำการสเต็งไว้เนี่ย ตามกิจกรรมของเกม Crypto Pan ก็รอลุ้นนะคะ ว่าจะได้สิทธิ์ซื้อเหรียญในราคาที่ถูกหรือไม่ อันนี้คือลุ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ผู้ที่รับสิทธิ์เนี่ยจะได้ซื้อเหรียญในราคาเพียง สอง บี เอ็น บี หรือประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ อ่ะ อย่างที่แจ้งไปใช่ไหมก็คือ อย่างที่บอกไปนะว่า สอง บี เอ็น บี หรือประมาณ สามหมื่น บาท เราจะได้รับเหรียญนะคะ หนึ่งหมื่น เหรียญ C แพน นะคะ ก็คือเหรียญเครื่องบินเนาะ เหรียญเนี้ยราคาจะตกอยู่ที่ สาม บาทโดยประมาณนะคะ โดยเหรียญเนี้ยค่ะจะส่งเข้ากระเป๋าของผู้เล่นทันทีนะคะ และคาดว่าเครื่องบินเนี่ยจะอยู่ในราคา เจ็ดร้อย เหรียญนะคะ ก็ใครที่เข้าตั้งแต่เนิ่นๆลุ้นรับสิทธิ์ตั้งแต่เนิ่นๆ และโชคดีได้ ทางเราก็ยินดีด้วยนะคะ จันก็ จันตัดสินใจเล่นนะคะ ก็อาจจะใช้เงินทุนของตัวเองที่มีอยู่นะคะ มาลงกับเกมเครื่องบินนี้ เพราะว่าถ้ารอเหรียญนะคะ คิดว่าจะไม่ได้เข้าต้นน้ำ จะไม่ได้เล่นตั้งแต่เริ่มต้น ก็เลยคิดว่าต้องใช้ทุนตัวเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ค่อยเข้าใจจันอธิบายสักเท่าไหร่ติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถหาฟังได้จากผู้รู้นะคะ หลายๆท่านที่เขานำเรื่องเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกัน สำหรับจันพูดก็จะงงๆ ได้มา สี่สิบ เหรียญนะคะ รอบนี้ สำหรับกราฟในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ หนึ่งเหรียญอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดแปด สี่ค่ะ แดงมากค่ะ ขึ้นและเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง อันนี้อัปเดตกันแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ ต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดสองสาม ค่ะ และสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ต่อหนึ่ง ซีค่ะ อันนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ จันนะคะได้มา สี่สิบ เหรียญ CCAR นะคะ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสี่ บาทไทยนะคะ ถือว่าไม่แย่นะคะสำหรับจันนะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ จันเข้าตั้งแต่ หก บาทกว่าๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ความโล่งใจสำหรับจันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามพูดคุย การกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ต่างๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าพูดไม่รู้เรื่อง อธิบายไม่รู้เรื่องประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มีอีกหลายๆช่องนะคะ ที่อธิบายเข้าใจกว่าจันเนาะ ส่วนมากจันก็จะเสนอว่าวันนี้จันเล่นได้เท่าไหร่นะคะ เหรียญต่อวันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่พอจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ Make My Day สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย